ครับผมมื้อนี้สวัสดีครับมื้อนี้บรรยากาศยามเช้าๆเนาะครับเนาะ อ่าอยู่ไร่อยู่นาคือเก่าครับพี่น้อง พาพี่น้องมา อ่าเตรียมพ่นปุ๋ยนะครับเนาะสิมาเมืองวิธีการ ผสมปุ๋ยนะครับเนาะพี่น้องว่า มีสูตรผสมแบบใดแน่ครับ สูตรที่ผมใส่ อ่า เบิ่งกันครับพี่น้อง การผสมปุ๋ยของผม ที่ผมหมักไว้ มาใส่กับข้าวตอนออกรวงครับพี่น้อง สูตร กะ หมักไว้ สองอาทิตย์นะครับเนาะ ฮอร์โมนไข่ ที่ผมใส่ครับพี่น้อง มีประมาณนี้ครับผม สูตร บำรุงข้าวตอนตั้งท้องนะครับเนาะ อันหนึ่งก็สิมีเครื่องพ่นเนาะครับเครื่องพ่นก็สิใส่น้ำล่อไว้แล้วครับ ใส่น้ำประมาณนี้ประมาณสิบห้าลิตรผมใส่ไว้ถังหนึ่งก็ยี่สิบลิตรเนาะครับพี่น้อง ผมบ่ใส่เต็มเนาะครับมันหนัก หนักแล้วก็เฮ็ดให้เอ่อ เอ่อจังสิไปย่างลุย ลุยป่าข้าว เพิ่มความหนักเข้าไปอีกครับต้องใส่บ่หลายปานใดอันนี้ก็สิมีจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงอันนี้พระเอกของเราช่วง ข้าวออกรวงเนาะ ฮอร์โมนไข่หมักกับอ่า นมเปรี้ยวน้ำตาล ไข่สิบหน่วยน้ำตาลสิบช้อนนะครับเนาะสิบช้อนแกงแล้วก็ใส่นมเปรี้ยวไป ครึ่งขวดนะครับครึ่งขวดยี่สิบบาท อืมแล้วก็อันนี้หมักหนึ่งอาทิตย์อันนี้หมักสองอาทิตย์ไข่สิบหน่วยแบ่งเป็นสองขวดคือกันครับนี่ผสมสูตรเดียวกัน อ่าแล้วก็สิมี นี่ครับ น้ำตาลทางด่วน อ่าประมาณครึ่งกิโลครับถุงหนึ่งผมก็จะใส่ประมาณ สามถึงสี่เทื่อ สั่งมาสองถุงเนาะครับเนาะก็ใส่นี่ประมาณสูตรส่ำนี้แหละครับพี่น้อง มาเหมือนกันครับพี่น้อง อ่าส่วนไข่นี่ผมใส่ประมาณสี่ช้อนครับพี่น้อง ใส่สี่ช้อนแต่ว่าน้ำตาลนี่ผมก็สิเทเลย บ่ได้ตวง ปกติไข่ผมก็บ่ได้ตวงดอกแต่ว่ามื้อนี้มาเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่ง สิได้ ตวง ใส่ช้อนอาจสิบ่เป๊ะปานใดครับเพราะว่า มาผู้เดียวมือหนึ่งจับกล้องมือหนึ่ง เทไข่ครับพี่น้อง นี่ช้อนหนึ่ง ถังนี้ก็สี่ช้อนเนาะครับพี่น้อง ถัง เติมน้ำเข้าไปอีกอยู่ บ่ต้องผสมเข้มข้นครับอาศัย ฉีดบ่อยๆเอาครับพี่น้อง อาทิตย์ละเทื่อผม สำหรับ พี่น้องไปใส่กับพวก ผักผลไม้ก็ใส่ สามถึงห้ามื้อเทื่อหนึ่งครับผม ฉีดไป อันนี้ผมบ่ค่อยได้มาบ้านเนาะ หยุดเสาร์อาทิตย์จั่งได้มาพ่น เป็นอาทิตย์ละเทื่อ คันถ้าฟ้าฝนบ่ บ่เอื้ออำนวยก็บ่ได้ฉีดเด้อครับพี่น้อง จั่งว่าฝนตกฟ้าบ่เปิด จั่งมื้อวานนี่ มาฉีดได้บ่ทันได้ฮอดครึ่งถังอยู่ฝนตกก็ต้องยกเลิกการฉีดเนาะครับพี่น้อง ฝนตกเราก็เซาฉีด น้ำตาลผมก็สิเทเลยเนาะครับพี่น้อง น้ำตาล น้ำตาลทางด่วน ปั๊บ เทแล้วก็สิเอาจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงกับเครื่องขวดครับมื้อนี้ สูตรผสมง่ายๆเนาะครับพี่น้องหมักไว้ต้นทุนบ่แพง ต้นทุนหลักร้อยเฮ็ดนาสิบกว่าไร่ สบายสบายครับพี่น้อง วานบ่ได้มีช้อนคนเอานิ้วลุยเลย มื้อนี้มีช้อนครับคนเพราะว่าให้น้ำตาลมันละลายเนาะครับเนาะพี่น้อง บ่ละลายมันก็สิ มันก็สิบ่ไหลลงไป ผ่านเครื่องกรอง ผ่านตะแกรงกรองบ่แม่นเครื่องกรองครับ ประหยัดต้นทุนคือกำไรเนาะครับเนาะการทำนาของเราชาวนา ประหยัดต้นทุนคือกำไรครับพี่น้องก็ลงทุนบ่หลาย ปุ๋ยใส่ใส่ปลอดภัยพร้อมครับพี่น้องเน้นความปลอดภัยต่อผู้บริโภคและผู้ทำนาเองเนาะครับพี่น้องก็เติมน้ำเข้าไปปึ๊บ ผสม <coughs> เอาน้ำลงไปให้มันถือว่าผสมเข้าไปในตัวส่วนผสมที่เราเข้าไปว่างั้นถังนี้เป็นยี่สิบห้าลิตรครับพี่น้องบ่แม่นยี่สิบลิตรเนาะผมก็เห็นเลขยี่สิบห้า ยี่สิบ สิบห้าอยู่หม้องนี้ผมนี่เติมไปประมาณยี่สิบบ่ใส่หลาย ปิดฝาเขย่านิดนึงครับพี่น้อง ทีนี้ก็สิได้ไปลุยเลยขีดให้พี่น้องมึงขยับสิขยับอันนี้ไปจักหน่อยครับตั้งกล้องไว้ก็สิขีดเลยคลิปนี้ขีดพร้อมหลังฝนตกครับพี่น้องทุ่งกุลาฮ้องไห้มีน้ำแหน่จักหน่อยเตรียมสถานที่จักหน่อยครับพี่น้องก็สิลุยเลยมื้อนี้สีลมๆวานฝนตกมื้อนี้ก็สิทรงคืออยู่ครับแต่ว่าก็สิฟ้าวพ่นถิ้มไว้เพราะมันก็สิมีฝนสลับแดดนะครับเราก็เดาฟ้าเดาฝนบ่ถูกบางทีก็ได้พ่นอาทิตย์ต่ออาทิตย์บางทีก็สองอาทิตย์บางทีก็เดือนหนึ่งนะครับมันเดาบ่ถูกแล้วแต่ฟ้าแต่ฝนชาวนาเราแล้วแต่ธรรมชาติเพิ่นสิปรุงแต่งให้การทำนาสูตรก็บ่ตายตัวปานใดครับพี่น้องตั้งกล้องแล้วก็สิซูมเข้าไปจักหน่อย ปึ๊บ อืม สายตาแน่น้อยนะครับพี่น้องมาคนเดียว จนพอสิได้ทีการตั้งกล้องตั้งท่า พยายามอยากให้พี่น้องได้เบิ่งคลิป ขั้นตอนการทำเนาะครับเนาะเพื่อเอาไปเฮ็ดใส่ ให้ประหยัดต้นทุนนำกันครับพี่น้องเฮ็ดนาบ่ได้ บ่ได้ ลงทุนหลายคันเราเฮ็ดแบบ บ่ บ่ บ่แต่นี่เนาะครับเนาะ บ่เฮ็ดตามกระแสเราก็เฮ็ดไป ค่อยๆเฮ็ดไปตามภูมิปัญญา ของ เพิ่นเฮ็ด ไว้ให้เรา ชาวนาปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับสูตรนี้ <coughs> ไปครับสตาร์ทเครื่อง สายก็สิบ่ค่อยดีปานใดครับสายสายพายหลังผม ครับก็สิไปค่อยๆไปนะครับเนาะพี่น้อง ปิดหน้าไว้จักหน่อย ควันไง เอ่อควันควันควัน ควันไอ้เครื่องพ่นเฮานี่มันไง อ่า ครับผมก็สิประมาณนี้ครับ ค่อยๆพ่นไปนะครับพี่น้องจนหมดถังแล้วสิกลับมาสิวนกลับมาใกล้สิหมดถังยังสิวนกลับมาครับพี่น้อง ติดตามกันครับผมการพ่นปุ๋ย พ่นฮอร์โมนบำรุงเขาเนาะครับเนาะ ไปเรื่อยๆครับพี่น้อง เขาก็สูงเนี่ยครับพี่น้อง เปียก ลุยน้ำ ลุยหมอก ลุยอายฝน เพื่อคุณภาพเพื่อผลผลิต ที่ดีเขาก็ต้อง อ่า พ่นตามระยะเวลาเนาะครับพี่น้อง ไอ้ แต่จีว่าพ่นไปไกลก็สิวนกลับขึ้นครับประเทศนี้พี่น้อง ให้พี่น้องในเมืองคลิป โอ้เขา เหยียบถ่วมหัวครับขนาดว่าบ่งามฝนบ่ดี ที่ได้ฝนดีๆงามๆนี่ ลุยยากล่ะครับพี่น้อง บางหม่องกับท่านไหนมีห่วงครับต้นบ่สมบูรณ์ บางหม่องก็มีห่วง พ่นกลับขึ้นครับประเทศนี้ ยกสูงสูงครับพี่น้องบ่ยก บ่เอาลงต่ำ ยกสูงสูง ลมบ่ค่อยมีปานใดครับมื้อนี้ ปกติยกสูงสูงลมพาไป สิประมาณนี้เนาะครับพี่น้องมื้อนี้ผลพี่น้องมึงก่อน อ่าต่อไปคลิปต่อไปก็สิได้ ลุยนะครับเนาะยางสุดกันแท้เลย คลิปนี้ผลพี่น้องมึงก่อน สำหรับเขาที่ว่าพี่น้องโอ้ว่า มาลุยเขาบ่ได้ตวนบ่บ่เสียดายบ่ผมในความมุมมองผมว่า อ่าเฮา ได้ประโยชน์หลายกว่าที่เฮา อ่าเฮ็ดให้เขาล่มเนาะครับเนาะประโยชน์ของมันก็คือเขาทั่วไร่ทั่วนาเฮานี่ ที่ได้บำรุงทั่วถึง ก็ผมก็คิดว่าที่ผมยางพาลงไปมันก็เป็นห้อยน้อยเดียวนึงเนี่ยมันก็บ่เสียหายเท่าที่เวลามีลมมี มีฝนนี่เฮ็ดให้เขาล่มจุ่มน้ำจุ่มหยังนี่มันสิเสียหายหลายกว่านี้หรือบางครั้งตอนเกี่ยวตอนหยังรถเหยียบรถย่ำลงไปนี่ มันก็จะ บ่ อ่าพวกที่ผมยำนี่สิบ่หลายเท่าที่ อ่าส่วน เขาล้มเขาหยังเนาะครับเนาะ ก็คิดว่าประโยชน์มันได้หลายกว่า เฮาบ่บำรุงเลยมันก็สิเฮ็ดให้เขาเม็ดบ่เต็มเม็ดลีบ เวลาเกี่ยวเวลาหยังมันก็สิปลิวออกเป็น เป็นน้ำฟางน้ำหยังไปก็ เขา บ่มีน้ำหนักแต่ว่าเฮ็ดเฮาเฮ็ดแบบนี้นี่ ได้ประโยชน์ ผลผลิตมันก็ได้หลายกว่าคุ้มกว่าเนาะครับเนาะ เขาเต็มเม็ดเต็มหน่วยสำหรับของผมนี่ผมก็ย่างค่อยๆไปผมก็บ่ได้เขาก็บ่ได้ล้มเสียหาย อ่าก็เฮ็ดมา ปีที่สองที่สามมันก็รู้สึกว่ามันได้ผลผลิตหลายเป็นที่พอใจนะครับลดต้นทุนคือกำไรครับที่ผม อ่าใส่หลักในการทำนาของผม เศรษฐกิจพอเพียง เฮ็ดเพื่ออยู่เพื่อกินไปก่อนครับ เหลืออยู่เหลือกินเราก็ขายเราก็ได้กินสิ่งที่ ปลอดภัยเราเฮ็ดเองทำเองเราเห็นขั้นตอนเราบ่ต้อง อ่า ไป อ่าไปเสี่ยงเสี่ยง จากแหล่งอื่นเนาะครับเนาะเราเฮ็ดเองกินเองเพื่อสุขภาพตัวเราเองครอบครัวแล้วก็ผู้ที่สนใจผู้ที่บริโภคนะครับเนาะฝากไว้นำเด้อครับผมข้าวหอมมะลิทุ่งกุลาฮ้องไห้มีข้าวเหนียวครับปีนี้ข้าวเหนียวทุ่งกุลาอันนี้แปลงนี้เป็นข้าวเจ้าใหญ่เนาะครับเนาะ ข้าวขาวดอกมะลิ ร้อยหาหนึ่งศูนย์ห้านะครับเนาะข้าวใหญ่บ้านเฮาเอิ้นข้าวใหญ่เนาะครับผมใส่ข้าวใหญ่มา ปีที่สามครับผมผมก็ใส่ข้าวใหญ่เพราะว่าข้าวใหญ่นี่ระยะการเก็บเกี่ยวนี่มันก็สิหลังข้าวดอแล้วก็น้ำมันก็สิลดลงแล้วก็ ความหอม อ่ามันก็สิดีกว่า ผลผลิตต่อไร่อาจสิบ่หลายปานใดเพราะว่าต้นมันก็สิบ่ บ่ค่อยหนาบ่ค่อยแน่นห่วงก็บ่ค่อย หลายปานใดแต่ว่าน้ำหนักมันดีเม็ดมันงามสีออกมา ได้เม็ดงามเม็ดดีหุงก็สวยครับผมแล้วก็ที่สำคัญปีนี้ข้าวจะหอมกว่าทุกปีนะครับเนาะเพราะว่าน้ำมันบ่หลาย อ่า ผ่านแล้งผ่านฝน เข้าหนาวครับบัดนี้ต่อไปก็ฤดูหนาวหมอกจัดๆเข้าผ่านสาม ฤดูผ่านสามความโหด ร้อนจัด ฝน หนาวแล้วก็เข้ากันเร่งสารเกิดสารแห่งความหอมออกมาครับผมกลายเป็นข้าวหอมมะลิทุ่งกุลาฮ้องไห้ครับผมสำหรับมื้อนี้เนาะครับเนาะไปครับ ไปลุยต่อครับพี่น้อง